ผมทำโรงแรมมา สามสิบสาม ปี แล้วก็เพื่อนๆก็เช่นกันนะครับ ทุกคนเราก็ทำโรงแรมมานาน ในสมุยก็มีธุรกิจอย่างเดียวคือธุรกิจโรงแรม ไม่เคยเจอมาก่อนในประวัติศาสตร์สำหรับชีวิตผมนี่หนึ่งที่เจอเหตุการณ์นะครับหนึ่งซัดดัมบุกคูเวต แล้วก็พฤษภาธมิฬก็ไม่ร้ายแรงขนาดนี้ ขนาดนี้ถึงขั้นอย่างเดือนหน้านะครับ พวกผมก็ต้องปิดโรงแรม และพรรคพวกผมทุกคนก็หลายคนครับ ก็ไม่รู้จะไม่ปิดได้ยังไงนะในเมื่อเราไม่มี booking มาเลย แล้วก็ เราก็ไม่มีมีแต่ cancel มีแต่ยกเลิก และแต่รายจ่ายเรานี่มหาศาลหลายล้าน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปิด ก็ไม่สามารถอยู่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เรียกร้องวันนี้ทำหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ทำหนังสือถึง ผู้ว่าการธนาคารชาติถึงรัฐมนตรีคลัง สิ่งที่ผมเรียกร้องในหนังสือนะครับก็คือว่า ข้อที่หนึ่ง ให้ธนาให้นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีคลังนะครับ ให้ความช่วยเหลือด่วน โดยเฉพาะธุรกิจภาคการท่องเที่ยว และสำหรับผมในฐานะที่ทำธุรกิจโรงแรม ผมก็จะเสนอดังต่อไปนี้ว่าหนึ่ง ขณะนี้ ถึงเวลาแล้วครับแบงก์ชาติ ต้องประกาศดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็จะส่งผลมายังธนาคารของเอกชนประมาณแม็กซิมัมไม่ให้เกิน สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง ปี และข้อที่สอง ระยะนี้ถึงอีก หก เดือนคงไม่มีแขกมา ในระยะนี้ขอความพิจารณานะครับส่งงดส่งทั้งต้นและดอก หก เดือน หลังจาก หก เดือนพิจารณาความเหมาะสมอีกทีหนึ่งครับ แต่ดอกเบี้ยต้องให้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ นี่คือความที่เราจำเป็นอย่างยิ่งยวดไม่มีทางเลือกและก็สามนะครับสำหรับพนักงานกองทุนพนักงานนะครับ เรามีมากมายส่งมาหลายปี ถึงเวลาครับนี้ก็มาช่วยพนักงานบ้าง เพราะเขาก็ได้รับความลำบาก ผมก็ไม่ได้ไล่อะไรแต่เพียงว่าถ้าปิดก็ บอกพนักงานให้ว่าก็มีข้าวเที่ยงข้าวอะไรมาทาน ก็เห็นใจพนักงานนะครับ ยกเว้นคนที่กลับบ้าน แต่กองทุนทั้งหลายนะครับก็ต้องมาช่วยที่เคยช่วยของส่วนที่ของนายจ้าง และส่วนที่ของเป็นลูกจ้างทั้งสองส่วนนี้ ควรพิจารณาช่วยเหลือพนักงานเป็นรายเดือนไป เพื่อประทังความลำบากต่อชีวิต ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โรงแรมนะครับผูกพันกับหลายชีวิต เป็นระโยงระยางชีวิตอันมากมาย หนึ่งชีวิต ที่เป็นพนักงานโรงแรมก็ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงอะไรมากมาย โรงแรมนะครับ ธุรกิจการท่องเที่ยวเป็นธุรกิจที่กระจายมากที่สุดคำว่ากระจายก็คือว่าท่องเที่ยวตั้งแต่ airline ตั้งแต่โรงแรม ตั้งแต่แท็กซี่ ตั้งแต่แม่ค้าขายขนมต่างๆ ตั้งแต่บาร์อาหารได้กลับ มันกระจาย มันจากภาคส่งออกอื่นต่างจาก เพราะโรงอื่นแค่โรงงาน จะมีพนักงานร้อยกว่าคน พนักงานสองร้อยคนโตโยต้าสมมติว่ามีพนักงาน สามสี่ร้อยคน ก็มีแค่นั้นไม่ได้มากมาย แต่การท่องเที่ยวนะครับ มันกระจายมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เหยียบสนามบินมามาตั้งแต่ก่อนสนามบินมาตั้งแต่เอเย่นต์ตั้งแต่ต่างๆ เพราะฉะนั้นนะครับภาคนี้ ถ้าคิดในถึงความระโยงระยางแล้ว ผมถือว่าเป็น จี ดี พี ที่สูงมากกว่าภาคอื่นๆ ถ้าคิดถึงระโยงระยางนะครับ เพราะมีชีวิตที่เกี่ยวข้องไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านคน เพราะฉะนั้นต้องเร่งช่วยเหลือเป็นการด่วน มาตรการควบคุมโควิดก็ทำกันไป และผมเสนอนะมาตรการควบคุมโควิด เงินต่างๆนะครับ ท่าน เสนอเป็นท่านนายกว่า ให้ ตัดงบประมาณของแต่ละกระทรวง สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นตอนนี้เดือนพฤษภาเงินจะออก สั่งเบรกด่วนครับ ให้ทุกกระทรวงไปทบทวน แล้วไม่ต้องไปขอเงินใครครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ได้เงินมากมายมหาศาล กระทรวงกลาโหมอาจจะมีน้ำใจสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยสมมุตินะครับ ก็จะได้เอาเงินนี้มาเป็นกองทุนเยียวยา รักษาอุปกรณ์ต่างๆ ช่วยเหลือนี้ครับ นะครับ นี่เป็นเรื่องที่จะต้องรีบทำอย่างด่วนนะครับ ผม เห็นไม่มองไม่เห็นว่าสมาคม โรงแรมต่างๆในภาคการท่องเที่ยวนี่ เรียกร้องอะไร ทั้งที่เราตั้งสมาคมเพื่อรักษาสิทธิและผลประโยชน์ของวงการท่องเที่ยว กลับไม่มีข้อเรียกร้องอะไร พวกผมทนไม่ได้กัน ก็เลยรวมตัวกันเป็นภาคเอกชนและส่งข้อเรียกร้องไปยังท่านนายกท่านผู้ว่าการชาติและรัฐมนตรีคลังนะครับ นี่คือหน้าที่ที่พวกผมต้องทำ